าน Off plan กับซื้อบ้าน Complete อันไหนดีกว่ากัน เชื่อว่าทุกคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยรู้แล้ว แต่ก็มีอีกหลายคนนะคะที่ยังไม่รู้ว่าซื้อบ้าน Off plan กับซื้อบ้านที่ Complete เนี่ย Off plan นี่หมายถึงว่า ซื้อดูจากกระดาษ แต่ว่าสิ่งก่อสร้างยังยังสร้างไม่เสร็จหรือว่ายังไม่ได้สร้างเลย คือยังไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปดูใน ในตัวบ้านในตัว unit ได้นะคะ นั่นคือซื้อ off plan แต่ที่ complete หมายถึงว่าสร้างเสร็จแล้ว สามารถเดินเข้าไปดูใน unit ได้เลยเข้าไปดูในบ้านได้เลยนะคะ ก็ถามว่าอันไหนดีกว่ากัน ไม่มีอันไหนดีกว่ากัน และไม่มีอันไหนที่มันแย่กว่ากันนะคะ มันแล้วแต่ความต้องการของ ผู้ซื้อนะคะ สมมุติว่าบ้าน อ่าที่มัน complete บ้านที่เสร็จแล้วเนี่ยเป็น apartment หรือจะเป็นบ้านเนี่ย ก็ข้อดีคือเราได้สามารถเห็นของจริง ว่ามันกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ เพดานสูงเท่าไหร่ แล้วก็สิ่ง ก่อสร้างหรือว่าเคาน์เตอร์ เครื่องสุขภัณฑ์ในห้องน้ำหรือว่าพรมพื้นไม้อะไรระเบียงหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถรู้เห็นว่ามันเป็นยังไงจริง ๆ ได้เห็นของจริงว่าคุณภาพมันดีไหมเราก็อย่างเช่นสมมติว่าไปยืนตรงหน้าต่างแล้วเราจะเห็นอะไรในฝั่งตรงข้ามหน้าต่างเราอยู่ตรงประตูอยู่ตรงระเบียงแล้วเรามองเห็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเห็นภาพจริง แล้วก็ ซื้อ complete นะคะที่เสร็จแล้วเนี่ย โดยส่วนมากแล้วเนี่ยทนายนะคะทนาย กับ คนที่ทำเอกสารให้เราเรื่องกู้เงินเนี่ย เขาจะไม่ให้คุณเซ็น exchange ก่อนที่ Home Loan จะ approve ก่อนที่ Finance จะ approve ก็เป็นข้อดีคือมันไม่มีความเสี่ยงที่ที่แบบว่าจะเสียเงินนะคะ ถ้าเกิดว่า Home Loan ไม่ผ่าน คุณก็ไม่ต้องเสียเงินจำไว้คือคืออ่าไม่ต้องไปเซ็นเอกสาร exchange จะต้อง Home Loan ผ่านก่อนถึงจะเซ็นเอกสาร exchange นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกแบบไหน แล้วก็อาอีกแบบหนึ่งคือ off plan เนี่ย ก็ข้อดีก็คือ หลายคนนะอ่าลูกลูกค้าของของเปิ้ลนะคะก็คือเขาตั้งหลักเลยว่าเขาต้องซื้อ off plan เพราะว่า off plan มันจะมีอ่ะมันจะมีstep แรก สมมุติว่าคุณซื้อปีนี้แต่เสร็จปีหน้า ปีนี้คุณก็วางเงินดาวน์สมมุติว่าเขาให้วางเงินดาวน์สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ วางเงินดาวน์แต่ว่าคุณจะต้องเซ็น exchange เลย นะคะ บางบางโปรเจกต์ก็ให้ดาวน์ห้าเปอร์เซ็นต์บางโปรเจกต์ก็ให้ดาวน์สิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้มันก็มีเวลาสมมติมันเสร็จปีหน้าก็มีเวลาอีกหนึ่งปี หรือว่าเสร็จปีครึ่งอีกสองปีอย่างเงี้ย และและ gap เวลาที่ก่อนที่จะถึงเวลาที่จะ settle ทำเอกสารกู้เงินเนี่ย มันมีเวลาประมาณ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปี แล้วแต่โปรเจกต์ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ ลูกค้าหลายคนชอบ เพราะว่ามีเวลาเก็บเงิน สมมุติว่าตอนตอน exchange เนี่ยวางเงินดาวน์ไป สิบเปอร์เซ็นต์อีก สอง ปีหรืออีก หนึ่ง ปีครึ่งอย่างเงี้ย ไปวางไปวางเงินตอน settle ทำเรื่องกู้อย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบหาเงินดาวน์เพิ่ม มีเวลาเก็บตังค์อาจจะใส่เข้าไปเยอะๆ เพื่อที่จะจะได้ผ่อน repayment ต่อเดือนน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเวลาเก็บตังค์บางคนชอบแบบนั้น แล้วก็อันนี้เคสเคสจริง ๆ เลยนะของของของลูกค้าเปิ้ลเลยอะ่ะเขาซื้อตอน off plan แต่พอถึงเวลา settle ปุ๊บ มันก็มีเวลา หก เดือนหรือหนึ่งปี พอ settle ปุ๊บ ปรากฏราคาตอนที่ซื้อกับตอนที่ settle เนี่ย ราคามันก็ขึ้นแล้ว ก็นี่ก็คือข้อดีของ off plan คือ พอเราย้ายเข้าไปก็ by the time ราคาอสังหามันก็ขึ้น ก็มันก็แล้วแต่ว่าผู้ซื้อน่ะ happy กับตรงไหน ถามว่าอันไหนดีกว่ากันนะ มันไม่มีอะไรดีกว่าและไม่มีอะไรแย่กว่า แล้วแต่ความต้องการของผู้ซื้อนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่าเป็นคำถามที่แบบยอดฮิตมากนะคะ แล้วก็อาใครนะคะที่จะต้องการหาบ้านหรือว่า apartment ก็ติดต่อมาได้นะคะ ในในในออสเตรเลียทั่วเลยเนี่ย ก็เปิ้ลก็มีหลาย product หลาย location มากให้คุณเลือกและจับจอง แล้วก็ให้คำปรึกษาฟรีเรื่อง home loan นะคะ เรามีทีมงานให้คำปรึกษาฟรี แล้วก็เลือก location ที่เหมาะสมกับคุณ แล้วก็ทนาย ถ้าใครไม่มีประสบการณ์อะไรก็สามารถปรึกษาได้ฟรีนะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ ชาติเดียนชาติหน้านะคะ ก็วันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพดีมั่งมีมั่งคั่ง โชคดีทุกเวลาทุกนาทีนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you. Bye.